เศร้าห้องไอ้กูค่ะไฟดับตั้งแต่สามชั่วโมง ศิลปินคนอื่นไม่เป็นอะไร
เอาใจเย็น
เกิดแต่กับกู
เอาใจใจเย็นนะพัชรี
หุบปาก
เอาพี่อันนี้
Stop your mouth
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่ก้องกลัวแตกหนูออกอะลูก
แต่มันมาออกดอกมันจะชอบแทนนะ
ไอ้ขอลองซึ้งๆอีกเพลงหนึ่งแล้วกูสิเปิดตัวมึงแบบอลังการ แบบคนที่แบบว่าเห็นมึง มองแมนมองแมนซึ้งแบบนั้นกูนี่ซึ้งมองแมนมึงซึ้ง
เอาก็ว่าเพลงซึ้งเนาะกูก็ให้ทาแล้ว
เออ
เนี่ยอะไรนะแต่
โอ้
เต็งว่าอะไรนะคะ
เพลงต่อไป ไอ้ไอ้ไหมมาครับ
อ๋อ อ๋อเพลงต่อไปไอ้ใหม่นี่คือจอมยุทธเนี่ยเหรอ พอกูนั่นบอก
มันไม่แล้วกำกำปั้นหรอบ่เอาสิไม่ มึงไปยืนฮีแมนอยู่ข้างหน้าข้างๆเดี๋ยวกูสิเปิดตัวมึงสมศักดิ์ศรีกับคนที่ มึงทำท่าอาบน้ำมึงสระผมกูลงอยู่แต่น้ำพอมาจากไหนมึงกับล่างโตมึงอะ <laughs> เออฮีแมนได้อีฮะ
ยี
อ่ะ
นี่จะมาเว่าแต่เรียงหีหลายมึงสิตายย้อนหีนั่นแหละ ไปกัน ไอ้ออกใช่ไหมบ่
สูงส่ง ไอออก
โอเคฉันจะสิเข้าไปเด้
เออเขาไปทาก่อน
น้องเข้มคะ
เออน้องเข้มพาเพื่อนเข้าไป
น้องเข้ม พอดีพี่ดื่มข้างหลังแล้วมันรู้สึกเวียนเวียนหัวแบบน้องเข้มพาพี่เข้าไปด้านหลังเวทีได้ไหม
โอ้
โอเค
มึงมาหูจัก บักทรายระเบิดหีตัวนี้ สี่คนแล้วบ้างกระโพกยาสหีจูแตกฟันออกหัว เออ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 ช้าช้าซึ้ง
ถึงจะรักถ้าไม่รักคือไม่รัก เพราะถ้ารักคือรักคือรัก เพราะไม่รักคือไม่รักคือไม่รัก โค้งปะนี่ <laughs> ยัง
แต่ว่าก็บอกพวกแล้วแต่เวลามึงกระชับปานนั้นหนูมึงเฝ้า
โอ้ยกูออกตัวนะ มันเล็ดเจ็ดไม่ล่าไว้ มันนั่นบอกกูออกทุ่มหนึ่ง กูตั้งโตตั้งเที่ยงคุณ นี่กูเบาหน้ากูศูนย์มา กินเบียร์ซะก่อน วัดศูนย์ในกันได้ไหมน้องเด้อ เข้ามาบวงมือสุดท้ายแล้วโอเคบ่ เหยียบ มันคือบน ลักกิ่งไปมาดวงเกตเพ แสงตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบียดเขาลอย บ่อยากเป็นบ่อยากพอ แต่ใจ หนอห่วงบ่ไอ แถมกับเขาโหดไล่ ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ใจห่วงแงนของ คิดบ่เศร้า แน่นอน เออ ดวงใจไอ้มันไอ้เราเองเกิดเมาแต่ไม่เป็นยังดวงความบังเอ็นเขานำคุณบอกตามใจไว้ในตัวเองแม่ห้ามสั่งห้องซึ่งใจเก็บบอกสงสารตัวเองพี่ไอ้ยังยันยอดแดยันแต่ว่าจริงบ่เจยันแต่ว่าน้องบ่เห็นยันถูกเวว่าเป็นแม่ห้องยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นปะเปล่าคือคำลามแม่ห้ามสั่งห้องซึ่งใจเก็บน้อยลายมาเลยโอ้น้ำพี่ไอ้มาจะตาแป้งความตะกี้เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้ามมันบ่ได้เป็นความเลี้ยวไปตายว่าเลี้ยวไปตาลอยพี่ไอ้มา